ขณะนี้เป็นเวลา สองทุ่มโดยประมาณ ผมเพิ่งกลับถึง คอนโดลุมพินีปาร์ค สิบห้า ชั้น อย่างปลอดภัย และขอบันทึกไว้ว่าในประวัติศาสตร์ ชีวิตเกือบ เจ็ดสิบ ปี วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองห้าหกแปด เป็นวันวิกฤต ประเทศไทยโดยเฉพาะที่กรุงเทพ ครั้งสำคัญ เพราะว่า ก่อนหน้านี้มีคำทำนายว่า กรุงเทพจะพบกับปรากฏการณ์แผ่นดินไหว ได้ยินรู้สึกอาจารย์โสรัจจะ พูดทำนายไว้ก่อนหน้านี้สักสองเดือน วันนี้ เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่าประมาณ แปดจุดสอง แต่พอมาถึงเมืองไทยประมาณ สี่จุดเก้า ทำให้มีตึก ล้ม แล้วก็มี คนตายเยอะ ข้อสำคัญคือ มีความลำบากเดือดร้อนไปทั่ว ทุกหัวระแหงในกรุงเทพ เพราะว่ากรุงเทพมีคนอยู่เกือบ น่าจะ สิบห้า ล้านคนได้ แต่เมื่อเกิดแผ่นดินไหวทำให้ ภาครัฐออกกฎ ห้ามรถไฟฟ้ารถ เอ็ม อาร์ ที เอ่อ บี ที เอส รวมถึง Airport Link ห้ามวิ่ง แล้วมันจะไหวเลยในแง่ของกรุงเทพเนี่ยก็พึ่งตรงเนี้ยเป็นหลักเป็นล้านล้านคนอยู่แล้ว และเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ตอนบ่ายโมงเศษๆ โอ้โห ชุลมุนวุ่นวายวินาศสันตโลกันหมดเลยนะ แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็อยู่ในใจกลางเมืองอยู่ตรงแถว มาบุญครอง นะ อยู่แถว สยามแถว สยามสแควร์ โอ้โห คนเดือดร้อนกัน ทั่วไปหมดเลยอะนะ เห็นคนยืนอยู่ตามริมถนน รถติดอยู่ตามถนน ไม่มีที่ไปเพราะว่า รถเมล์ก็ไม่มี รถก็ติด ติดกันไปหมด อันนี้ขอขอบคุณ อากวีปริกรรมศิลป์ซึ่งวันเนี้ย เราก็ไปนวดกับเขามา สองสาม ชั่วโมง กำลังว่าจะไปกินข้าวอาหารเจที่ เอ็ม บี เค มาบุญครอง เจอ แผ่นดินไหว ตูม เอ๊ะ เห็นรถทำไมติดจังเลยนะ ในระหว่างเดินทางพอดี แล้วก็เป็นเหตุให้ ไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงด้วย อากวีก็แนะนำว่าให้ เดี๋ยวจะไปส่งที่ตรง นั่งเรือ นั่งเรือแถวประตูน้ำ ปรากฏว่าระหว่างขับรถจาก แถว ถนน แถวสามย่านมิตรทาวน์ กว่าจะไปถึง ประตูน้ำรถติดแล้วก็ไม่ไหว เราต้องลงเดินเองละ เดินเองพอไปถึงที่ ประตูน้ำจะลงไปเดิน ไปดูสำรวจเท่าไหร่ปรากฏว่า โอ้โห คนรอจะขึ้น ขึ้นเรือลงเรือได้ลงเรือเพื่อไปเดอะมอลล์บางกะปิ คนนี้น่าจะสักพันคนได้ แน่นตึบเลยอะนะ เราก็นึกในใจว่าโอ้เราเสียสละคนอื่นดีกว่าเพราะว่า เราขอทดสอบบารมีแล้วก็เราเป็นคนกรุงเทพด้วยอย่างมากก็แค่ เช่าโรงแรมอยู่สักคืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยกลับบ้านก็ได้ นี่เป็น ความรู้สึกของเราว่าโอ้โหนี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราไม่เคยเห็น และไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัส วิกฤต ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงที่สุด ตั้งแต่เราเกิดมา ในกรุงเทพนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยที่มาก็เดินเดินมาเรื่อย จากแถว สถานเสาวภา นะแถวอังดีดูนังเราเดิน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 ทะลุมาจนที่สุดมาถึงเกือบจะถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิละ มีแต่คนสองข้างทางมีแต่คนรอรถเมล์มีแต่คนข้ามถนนไปมารถติดไปหมด ไม่มีรถเมล์ไม่มีอะไรที่จะให้เรานั่งได้เลย แต่สุดท้ายเราก็เกิดอาการปวดปัสสาวะ ก็เลยขอไปเข้า ปั๊มน้ำมัน นะพอออกมาปุ๊บก็เห็นแท็กซี่หลายคันโอ้โหมีคนจองจะเรียกอย่างนั้นอย่างนี้เพราะแท็กซี่เข้ามาเติมน้ำมัน แล้วก็มีคันหนึ่งก็มีคนเรียกแล้วว่าจะให้ไปฝั่งธนคันหนึ่งจะให้ไปบางพลัดอะไรประมาณนี้ แกบอกคนแท็กซี่บอกโอ้ผมไม่ไปแล้วครับผมเหนื่อยผมจะกลับบ้านบางกะปิโอ้โหเราได้ยินคำว่าบางกะปิ เรารีบโผล่เข้าไปถามคุณพี่ผมก็จะกลับบางกะปิขอติดรถไปได้ไหม เท่านั้นแหละโอ้โห คำตอบจบเบ็ดเสร็จเลยแล้วก็แท็กซี่ก็เป็นคนที่ ดูออกว่าเป็นคนดีนะ สำเนียงที่พูดภาษาที่ให้คุยสองสามคันเรียกเราว่าป๋าละนะ แน่นอนว่าเราอายุมากกว่าเขาอายุแค่ห้าสิบสามเอง ก็คุยกันสนุกเลยอ่ะผมก็เล่าประวัติผมเขาก็เล่าประวัติเขานะ ก็ได้ร่วมบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่า เราก็ใจกล้าแล้วก็ได้ ผ่านเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นช่วงวิกฤตของชีวิตที่ เราก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์นี้ แต่วันที่เจอก็ทำด้วยสติแล้วก็คิดว่าเราไม่เอาเปรียบใครถ้ามีโอกาสก็จะช่วยเหลือคนด้วย แต่ก็ต้องพูดด้วยคำสลดสังเวชว่าถึงขณะนี้แม้ว่าเราจะถึงบ้านแล้วที่แถวบางกะปิ แท็กซี่ก็มาส่งถึงคอนโดก็ไม่แถวนี้ไม่มี ความเสียหายเลยเลยแต่ก็จะทำให้เราระมัดระวัง มากขึ้นเลยว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าภัยพิบัติเนี่ยได้มาถึงยุคที่ มีคำทำนายบอกแล้วว่าปีนี้ สองพัน ยี่สิบห้า กับปีหน้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะเกิดภัยพิบัติรุนแรงเพราะโรคเนี่ย โลกเนี่ยมันมันเดือดร้อน ภัยจากพลาสติกภัยจากโลกเดือด ภัยจากน้ำภัยจากไฟ รวมไปถึงภัยสงครามการเงินโอ้ทุกอย่างวิกฤตไปหมดเลยคนเดือดร้อนกันทั่วโลกแล้วนะ งั้นเรามาถึงในวันนี้ในวันที่เราไม่มีหนี้ไม่เป็นภาระใคร พร้อมเสมอที่จะจากไปจากโลกนี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะบันทึกไว้ว่า ได้เห็นได้สัมผัส แล้วก็ยินดีที่จะ สละเวลาสละโอกาสช่วยเหลือเท่าที่จะเป็นไปได้เหมือนกับ เรามาถึงจุดที่เราก็อิ่มตัว ไม่มีความอยากอะไรที่เป็นพิเศษแล้ว มีแต่ความสบายใจ แล้วก็ชีวิตที่เหลืออยู่ก็คงจะอุทิศ ให้กับคนอื่นเท่าที่พอจะทำได้ อย่างสมดุลไม่งั้นก็จะตายไวเพราะว่า ร่างกายก็เสื่อมสภาพไปอย่างรวดเร็วแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามาฟัง อย่างน้อยผมก็ได้แลกเปลี่ยนนะครับใครมีอะไรดีๆก็ส่งมาให้รับทราบแล้วก็ขอบคุณ
อันเนี้ยเขาบอกว่ามีคนโทรมาบอกว่าแผ่นดินไหวกรุงเทพ
มีคนโทรมาจากไต้หวันหลายคน
คนวิ่งออกมาจาก
คนมาจากสิงคโปร์
ร้อนในทะเลเหรอ
ทั้งเพื่อนทั้งคนรู้จักทั้ง
สึนามิ
ท่านชุติโรจน์ทั้งภรรยาหมอเย่พี่
อ๋อ
อาไปได้ละ
ชายหมอเย่ เมอร์วินโทรมาจาก
อ๋อ
คนวิ่งออกมาจากตึก
สิงคโปร์และคนไทยอีกหลายๆคนที่
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมี
โทรมาตามอันนี้ก็
after shock มันต้องระวัง after shock
เออ
กราบขอบพระคุณมันเป็น
เดี๋ยวมี after นี่อยู่กรุงเทพแล้วเหรอ
มันเป็นพระคุณมันเป็นการให้เกียรติและมันเป็นความสุขที่
โอ้ยอาเลยไม่รู้เรื่อง
เนี่ยคนวิ่งมา
เรารู้สึก
เนี่ย
จากตึก คนวิ่ง
ว่าเราไม่ได้อยู่
อ๋ออาขับรถ
มาจากตึก
คนเดียว มีคนที่ระลึกถึงเราแล้วเราก็ยังระลึกถึงเขาเวลาเขา
เออ
คน
มีความเดือดร้อน
มิน่าล่ะ
วิ่งออกมาจากตึกสูง
นี่
เราก็ทั้งช่วยเหลือเท่าที่จะ
เฮ้ยคนวิ่งออกมาเต็มเลยเว้ยเฮ้ย
มีโอกาสเราทั้ง ดูแลเอาใจใส่โอนเงินให้
เนี่ย รถติดตะบี้ตะบันเลยตอน
ก็ทำอยู่ตลอดเวลา อันปรากฏการณ์วันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเราเกิดมา
อ๋อ
ในสุริยะจักรวาลนี้ในโลกใบนี้กำลังเกิดภัยพิบัติเกิดวิกฤต และเราก็ยินดีที่จะ ศึกษา แล้วก็อุทิศตัวทำในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ กับโลกใบนี้กับสังคมนี้ต่อไปขอบคุณครับ